พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ในประเทศไทย หลังจากที่ Honda ประสบความสำเร็จอย่างมากกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ต 3 โมเดลในตระกูล 500 cc ซึ่งก็ประกอบไปด้วย CB 500F CBR 500R และ CB 500X รวมถึงล่าสุดกับมอเตอร์ไซค์ cruiser สไตล์อเมริกัน รุ่น Rebel 500 ซึ่งก็ใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงเหมือนกันกับสปอร์ต 500 cc ทุกรุ่นที่ได้กล่าวมา และเร็วๆนี้ก็อาจจะมีโมเดลที่ 5 ในแบบวิบาก 500 cc เช่น CRF 500 Rally ก็เป็นได้ ต้องบอกเลยครับว่าเครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 500 cc ของ Honda นั้นขณะนี้มีการพัฒนาแตกแยกย่อยออกไปหลายรุ่น และในอนาคตนั้นก็เชื่อว่าจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปยาวนานอีกนับ 10 ปีเลยทีเดียว ล่าสุดมอเตอร์ไซค์ชื่อดังจากประเทศจีน ยี่ห้อหลงซินหรือว่าลอนซิน ก็ได้มีการก๊อปปี้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงของ Honda 500 cc ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์ที่ประเทศจีนเมื่อไม่ถึง 1 เดือนที่ผ่านมาครับ และนอกจาก 500 ซีรีส์ทั้ง 4 โมเดลแล้ว Honda ก็ยังมี 650 cc อีก 2 โมเดลประกอบไปด้วย CBR 650F และ CB 650F ทั้ง 2 โมเดลต่างก็ได้รับความนิยมอย่างมากมายในเมืองไทยกับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงที่ให้ซุ้มเสียงที่เร้าใจเป็นอย่างมาก รวมๆแล้วขณะนี้ Honda มี Big Bike ทั้งหมด 6 โมเดล 2 ซีรีส์ที่พัฒนาและผลิตขึ้นในเมืองไทยของเราส่งไปยังตลาดทั่วโลก สัปดาห์ที่แล้วผมได้กล่าวถึงแผนการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดใหญ่ 1,000 ซีซีที่อาจมีความเป็นไปได้ว่า Honda นั้นกำลังคิดแผนการใหญ่ใช้ไทยเป็นฐานผลิตรถรุ่นนี้ออกสู่ตลาดโลกอีก1ซีรีส์ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามามากพอสมควรทีเดียว ต้องบอกเลยครับว่าถ้าเป็นสปอร์ต 1,000 ซีซีแน่นอนครับ CB 1000R หรือว่า CBR 1000R หรืออาจจะเป็น CBR 1000F ก็เป็นได้ในอนาคต ขึ้นอยู่กับว่านะครับผู้บริหาร Honda ในเมืองไทยนั้น จะมีแนวคิดอย่างไรกับการพัฒนาบิ๊กไบค์ในเมืองไทยของเรา มีหลายคนสอบถามเข้ามาครับว่าถ้าจะมีการผลิตมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ 1,000 ซีซีในประเทศไทย ราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ คุณผู้ชมนะครับลองคิดง่ายๆว่าตระกูล 500 ซีรีส์เริ่มต้นที่ประมาณ 200,000 บาท ขณะที่ 650 ซีซีนั้นอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 300,000 ดังนั้นนะครับสปอร์ต 1,000 ซีซีของ Honda ก็เชื่อว่าราคาอยู่ประมาณ 400,000 บาทบวกลบ ซึ่งเป็นราคาที่คนไทยรับได้อย่างมากในขณะนี้ ต้องบอกเลยครับว่าแผนการครั้งนี้ของ Honda จะเป็นจริงหรือไม่นั้นต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไป มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาครับว่าเริ่มต้นขี่บิ๊กไบค์ครั้งแรกควรขี่แบบไหนดี ระหว่าง Sport Naked CB 500F หรือเป็น Sport Full Fairing อย่าง CBR 500R บางคนก็ถามครับว่า 2 โมเดลนี้รุ่นไหนขายดีกว่ากัน ต้องตอบอย่างนี้ครับว่าในโมเดลแรกของ CBR 500R กับ CB 500F นั้นปรากฏว่า Sport Naked อย่าง CB 500F นิยมมากกว่า แต่ปรากฏว่าหลังจากเปลี่ยนดีไซน์เป็นโมเดลที่ 2 แล้วผลกลับตาลปัตรครับ CBR 500R นั้นขายดีกว่า CB 500F โฉมปัจจุบันนี้ก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลกันครับว่าอาจเป็นเพราะกระแส Sport Full Fairing กำลังกลับคืนมา รวมถึงกระแสของ MotoGP ที่คนไทยกำลังตื่นตัวอย่างมากในขณะนี้ กับการเป็นเจ้าภาพจัด MotoGP ในปีหน้า หรือว่า 3 ปีนับจากนี้ไปนะครับ MotoGP ในเมืองไทยนั้นจะมีความคึกคักตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง ก็อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ CBR 500R นั้นกลับมาเป็นที่นิยมชมชอบอีกครั้งหนึ่ง และก็มียอดขายแซงหน้า CB 500F ขึ้นไปได้อย่างงดงาม กับคำถามที่ว่านะครับระหว่าง Sport Naked กับ Sport Full Fairing นั้นเริ่มต้นขี่บิ๊กไบค์ควรขี่แบบไหนดี ผมบอกเลยครับว่าถ้าเป็นไปได้อยากเริ่มต้นที่ Sport Full Fairing ก่อนครับ การขับขี่ Sport Full Fairing นั้นนะครับจะเป็นการเริ่มต้นพัฒนาทักษะการขับขี่ที่ถูกต้องตำแหน่งท่านั่งต่างๆ อาจจะก้มหลังมากกว่า CB 500F แต่ไม่ถึงกับเรียกว่าเมื่อยเกินไป การขี่ Sport Full Fairing นั้นจะทำให้เราได้มีการศึกษา มีการพัฒนาตัวเองในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าหากว่าต้องการขับขี่สบายๆหรือเน้นขับขี่ในเขตเมืองมากกว่า ต้องบอกเลยว่า CB 500F นั้นเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดครับในขณะนี้ เรื่องราวของ Big Bike Honda ในเมืองไทยจะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ